มาดูความคืบหน้าทางสภาผู้แทนราษฎรบ้างนะครับคุณผู้ชมวันนี้มีเรื่องที่น่ายินดีน่าภาคภูมิใจออกมานะครับทางสภาได้อนุมัติหลักการในการแก้ไขกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ในส่วนของมาตรา1ในส่วนของมีอยู่มาตราหนึ่งนะครับที่เกี่ยวข้องกับการลงโทษเด็กนะโดยเป็นการห้ามไม่ให้ผู้ปกครองเนี่ยทำโทษเด็กด้วยการทำร้ายร่างกายหรือทำร้ายจิตใจของเด็กซึ่งก็เป็นการปกป้องสิทธิและความเป็นอยู่ที่ดีของเด็กในประเทศไทยนั่นเอง ที่มาที่ไปนะครับคุณผู้ชมมีงานวิจัยที่แสดงให้เห็นชัดเจนเลยนะฮะว่าการลงโทษเนี่ยมันส่งผลเสียต่อทั้งสุขภาพจิตแล้วก็ทั้งร่างกายของเด็กหลายประการนะครับจากสถิติแล้วในประเทศไทยเนี่ยมีเด็ก 3 ใน 4 ที่อายุระหว่าง 1 ถึง 14 ปีเคยถูกลงโทษทางร่างกายหรือจิตใจโดยสมาชิกในครอบครัวและในทุกๆ100 คนเนี่ยนะมีเด็ก 4.2 คนต้องทนกับการลงโทษทางร่างกายอย่างรุนแรงการแก้ไขกฎหมายจึงเป็นการเน้นย้ำแนวคิดที่ว่าความรุนแรงทุกรูปแบบต่อเด็กเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ซึ่งก็สอดคล้องกับมาตรฐานสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศรวมถึงอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กแห่งสหประชาชาติด้วยนะครับ ทางด้านคุณกีโยมราชูผู้อำนวยการบริหารมูลนิธิช่วยเหลือเด็กในประเทศไทยก็บอกว่าการแก้กฎหมายนี้เนี่ยไม่เพียงแต่เป็นการให้ความคุ้มครองทางกฎหมายเท่านั้นนะครับแต่ยังไปส่งเสริมการตระหนักรู้และการนำวิธีการเลี้ยงลูกเชิงบวกที่ปราศจากความรุนแรงให้พ่อแม่เอามาใช้มากขึ้นเชื่อว่าจะนำไปสู่สภาพแวดล้อมที่ดีต่อสุขภาพเด็กทุกคน มูลนิธิช่วยเหลือเด็กเป็นกำลังสำคัญในการรณรงค์เพื่อสิทธิและคุ้มครองเด็กมาตั้งแต่เริ่มก่อตั้งและส่งเสริมการเลี้ยงดูเด็กเชิงบวกในประเทศไทยมากว่า 10 ปีแล้วครับเขานำหลักสูตรวินัยเชิงบวกที่ได้รับการยินยอมได้รับการยอมรับระดับโลกมาใช้แล้วก็หวังว่าประเทศไทยเราจะเป็นประเทศที่ 67 ที่ยุติการทำโทษทางร่างกายอย่างเป็นทางการในเร็วๆนี้ครับ